พระภิกษุ การประเคนของแด่พระภิกษุ ผู้ประเคนควรอยู่ห่างจากพระภิกษุพอประมาณ โดยผู้ชายให้ถวายกับพระภิกษุได้ไม่ต้องมีผ้าปูรองรับ การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ การรับของจากผู้อาวุโส ขณะนั่งพื้น เดินเข้าไปในระยะพอสมควร แล้วเดินเข่าเข้าไปนั่งพับเพียบแบบเก็บปลายเท้า จึงก้มลงกราบไม่แบมือและรับของด้วยมือขวา หรือถ้าเป็นของหนักให้รับสองมือ เมื่อรับของมาแล้ววางไว้ข้างลำตัว แล้วจึงกราบอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นนั่งสนทนากันเล็กน้อย การรับของจากผู้อาวุโส ขณะนั่งเก้าอี้ เมื่อผู้ใหญ่นั่งอยู่บนเก้าอี้ ให้เดินค้อมหลังเข้าไป นั่งในลักษณะตัวตรง หลังไม่พิงพนักเก้าอี้ และประสานมือไว้บนตัก แล้วจึงไหว้ผู้ใหญ่เป็นการแสดงความเคารพ เมื่อรับของจากผู้ใหญ่ให้ไหว้อีกครั้ง นั่งสนทนากันสักครู่ การรับของจากผู้อาวุโส ขณะยืน เดินเข้าไปหาผู้ใหญ่ในระยะพอสมควร แล้วจึงยกมือไหว้ จากนั้นรับของจากผู้ใหญ่ ขณะรับของผู้หญิงทำความเคารพ โดยไหว้แบบย่อเข่า พร้อมกับค้อมตัวลง ส่วนผู้ชายให้ไหว้ค้อมตัวลง การส่งของให้ผู้ใหญ่ขณะนั่งพื้น เดินเข่าเข้าไปหาผู้ใหญ่ คุกเข่าลงนั่งพับเพียบ พร้อมกับวางของไว้ แล้วจึงก้มลงกราบ ส่งของให้ผู้ใหญ่ ถ้าเป็นของเบาให้ส่งด้วยมือขวา ส่วนของหนักส่งสองมือ จากนั้นก้มลงกราบผู้ใหญ่อีกครั้งหนึ่ง การส่งของให้ผู้ใหญ่ขณะนั่งเก้าอี้ ให้เดินเข้าไปหาผู้ใหญ่ในลักษณะค้อมตัวลง จากนั้นนั่งบนเก้าอี้ หลังไม่พิงพนัก และวางของไว้บนโต๊ะ เมื่อยกมือไหว้ผู้ใหญ่แล้ว จึงส่งของให้พร้อมกับไหว้อีกครั้ง นั่งสนทนากับผู้ใหญ่ให้ประสานมือ การส่งของให้ผู้ใหญ่ขณะยืน เดินเข้าไปหาผู้ใหญ่ในระยะพอสมควร ส่งของให้แล้วยกมือไหว้ ขณะที่ไหว้ ผู้หญิงย่อเข่าพร้อมกับค้อมตัวลง ส่วนผู้ชายไหว้ในลักษณะค้อมตัวลงเช่นกัน แต่ไม่ต้องย่อเข่าเหมือนผู้หญิง มารยาททางสังคม การวางตัวให้เหมาะสมกับกาลเทศะ ในการดำเนินชีวิตให้เป็นไปตามสภาพของสังคมปัจจุบัน นับว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการดำรงอยู่ในสังคม เพราะเป็นเสมือนระเบียบปฏิบัติสืบเนื่องกันมา จนยึดถือในจิตใจว่าเป็นสิ่งที่ดีงาม สมควรที่จะนำมาปฏิบัติตาม และพิจารณาการวางตัวให้เหมาะสมกับกาลเทศะ ไม่แสดงกริยาอาการยกไม้ชี้มือ ยื่นเท้าเหยียดแขน ผ่านหน้าหรือข้ามศีรษะผู้อื่น เพราะเป็นการกระทำที่ไม่สุภาพต่อผู้ที่อยู่ร่วมในที่นั้นๆ